สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟส่งจัดไปนะครับผม วันนี้เราจะมาทำเมนู
ข้าวโพดนำกันเด้อ
ข้าวโพดคลุกนมสดนะครับ มาดูกันเลย
ข้าวโพดกับข้าวโพด
อันดับแรกเราก็ฝานข้าวโพดก่อนนะครับ
ใส่นมสด ข้าวโพดนมสด
ฝานใส่จานลงไปเลย ฝานใส่จานไว้ก่อนนะครับ เอาพอประมาณนะครับ พอเรากิน เอาแค่พอกินหมดก็พอ
ผู้ใดอยากมาเด้อ
เยอะเกิน เยอะเกินเดี๋ยวกินไม่หมด นี่ นะครับ ผ่านไป ผ่านไป
สิเฮ็ดให้เบิ่ง
ผ่านไปก่อน เสร็จแล้วก็เอาข้าวโพดใส่ถ้วยนะครับ ใส่ถ้วยไป ข้าวโพดใส่ถ้วย
โพด
ใส่ไป
นี่
แล้วก็เอานมใส่ครับ
ข้าวโพดนมสด ข้าวโพดนมสด
ไม่มีอะไรมากครับ นมสดเทลงไปเลย นี่แล้วก็คนๆ นะครับ ให้มันเข้ากัน ข้าวโพดนมสดนะครับ คนให้มันเข้ากันก่อน คนไป คนไป ชิมดูครับ คำแรกเป็นไง โอ้ อร่อยมากครับ อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยกินนะครับ ไปลองทำดู
อร่อยมาก
อร่อยครับ อร่อยมาก อร่อยมาก แซ่บหลาย
เห็นบ่ เห็นบ่
ข้าวโพดคลุกนมสด แซ่บ นี่ นี่ ดู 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 โอ้ อร่อยมากเลย อร่อยครับ อร่อย กะจะไม่วางถ้วยเลยนะเนี่ย โอ้ นี่ อร่อยเกินไปจนเขาไล่ที่ครับ เขาไล่ออกมาข้างนอก อร่อยเกินก็บอกออกมากินข้างนอกเลยครับ ต้องมายืนกินข้างนอกครับ
บ่ได้ออกมาเองเลย
กินข้างนอกมันอร่อยเกินนะครับ
แซ่บโพด
ข้าวโพดคลุกนมสด อร่อย หวาน หวานมัน หวานมันนะครับ ได้รสชาตินมสดนะครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวเข้าไปนิดหน่อยนะครับ จะได้ไม่หวานมากเกินไป ซดเข้าไป โอ้ ยกถ้วยด้วย โอ้ ยกถ้วยด้วย ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟส่งจัดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณครับ